ขั้นตอนการ balance blade หรือใบหลักของเฮลิคอปเตอร์ ผมใช้เห็นไหมฮะ ผมกดปลายปีกด้านขวา ลูกน้ำก็จะวิ่ง เห็นไหมและด้านซ้ายมันหนักกว่าตอนนี้ผมต้องตัด น้ำหนักบางส่วนของด้านซ้ายออก ส่วนเศษเหล็กที่ผมตัดก็คืออยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ที่เห็นนะฮะ น้ำหนักที่ตัดออกประมาณ 2 ขีด ประมาณ 2 ขีด ตอนนี้ผม balance ได้ center แล้ว ซ้ายขวา ปล่อยให้นิ่งไว้แล้วมันก็จะเลื่อนไปอยู่ระหว่างกึ่งกลางซ้ายขวา ทีนี้ขั้นตอนก็คือต้องประกอบแล้วก็เอาใส่แล้วก็ทดลอง ติดเครื่องแล้วหมุนดูว่ายังสั่นอยู่ไหม ถ้าสั่นแสดงว่าจะเป็นที่สาเหตุอื่นต้องแก้ไขต่อไป